แก่นแก้วหญิงสาววัย 20 ปี มีใบหน้าสวยคมเข้ม ผมยาวสลวย จมูกโด่งราวกับประติมากรรมจากธรรมชาติ เธอเติบโตมาในครอบครัวเล็กๆ ในต่างจังหวัดเพชรบูรณ์ เธออยู่กับแม่เพียงสองคน แม้จะไม่เคยเห็นหน้าพ่อ และไม่เคยรู้ว่าพ่อเป็นใคร แต่เธอไม่เคยคิดตั้งคำถามกับแม่ เพราะชีวิตของเธอเต็มไปด้วยความสุขและความอบอุ่น ความเข้มแข็งและร่าเริงของแก่นแก้วคือเสน่ห์ที่โดดเด่น เธอไม่เคยคิดว่าครอบครัวเธอขาดความอบอุ่น เธอเชื่อว่าชีวิตของเราขึ้นอยู่กับความพยายาม และความสุขที่เราสร้างขึ้นเอง นอกจากนั้นเธอยังเป็นหญิงสาวที่กล้าหาญ แก่นแก้วอาศัยอยู่ในเมืองชนบทที่เงียบสงบ รายล้อมด้วยทุ่งนาและป่าไม้เขียวขจี เธอและแม่ช่วยกันปลูกผักในแปลงเล็กๆ และนำไปขายที่ตลาดทุกเช้า ชีวิตของเธอเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยสีสัน ความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับแม่เปรียบเสมือนเพื่อนสนิท ทั้งสองช่วยเหลือซึ่งกันและกันในทุกเรื่อง ทุกเช้าก่อนพระอาทิตย์ขึ้น แก่นแก้วจะออกไปเก็บผัก พร้อมกับเสียงนกร้องดังเจี้ยวแจ้ว เธอชื่นชอบความเงียบสงบของธรรมชาติ และรู้สึกว่ามันช่วยเติมพลังให้กับเธอ วันหนึ่ง ระหว่างที่เธอกำลังจัดผักในตะกร้า มีเสียงลมพัดใบไม้ดังก้องคล้ายเสียงกระซิบ แม้จะเป็นสิ่งที่คนอื่นอาจขนลุก แต่แก่นแก้วกลับหัวเราะเบาๆและพูดกับตัวเองว่า แค่ลมน่ะจะไปกลัวอะไร ชีวิตที่เต็มไปด้วยความเรียบง่ายของแก่นแก้ว อาจดูธรรมดาในสายตาคนอื่น แต่ในตัวเธอซ่อนความพิเศษบางอย่างที่อาจเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งได้ในอนาคต เธอคือหญิงสาวผู้กล้าหาญที่ไม่เพียงแต่ยืนหยัดด้วยตัวเอง และยังเปรียบเสมือนแสงสว่างเล็กๆ ที่ส่องประกายในชนบทอันเงียบสงบแห่งนี้ เช้าวันหนึ่งที่อากาศสดใส เพื่อนสนิททั้งห้าคนของแก่นแก้ว เดินทางมาหาเธอถึงบ้าน พร้อมชวนกันไปเที่ยวภูกระดึง จังหวัดเลย การมาของเพื่อนๆครั้งนี้ทำให้บ้านเล็กๆของแก่นแก้วที่เคยเงียบสงบ เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความสนุกสนาน แก่นแก้วรู้สึกมีความสุขอย่างมากที่ได้ต้อนรับเพื่อนๆ เพราะมันทำให้บ้านที่เงียบเหงากลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งแม่ของแก่นแก้วที่มักจะอนุญาตให้เธอไปเที่ยวกับเพื่อนๆทุกปี ก็ยิ้มรับคำขออนุญาตของลูกสาวเสมอ แต่ปีนี้กลับต่างออกไป เมื่อแก่นแก้วเอ่ยปากขอไปเที่ยวกับเพื่อนที่จังหวัดเลยภูกระดึง แม่กลับแสดงท่าทางลังเล และบอกว่าไม่สบายใจ แม่เป็นห่วงลูกนะ ปีนี้แม่รู้สึกไม่ดีเลย คำพูดของแม่ทำให้แก่นแก้วแอบกังวลเล็กน้อย แต่ด้วยความสดใสร่าเริงของวัยสาว และความตื่นเต้นที่จะได้ออกไปผจญภัย แก่นแก้วไม่ยอมแพ้ เธอพยายามอ้อนวอนแม่ พร้อมให้เพื่อนๆช่วยพูดเกลี้ยกล่อม จนในที่สุดแม่ก็ใจอ่อนยอมอนุญาตให้ไปได้ แม้สีหน้าของแม่ยังคงแฝงความกังวลอยู่ก็ตาม เมื่อได้รับอนุญาต แก่นแก้วรีบเก็บกระเป๋าเสื้อผ้าด้วยความกระตือรือร้น เธอเลือกเสื้อผ้าที่เหมาะกับการเดินป่า และเตรียมอุปกรณ์ที่จำเป็นทุกอย่าง หัวใจของเธอเต็มไปด้วยความตื่นเต้น ที่จะได้ออกไปสัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆกับเพื่อนๆ ท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงามของภูกระดึง โดยไม่รู้เลยว่าการเดินทางครั้งนี้อาจนำพาเธอไปพบกับสิ่งที่เกินกว่าที่เธอจะคาดคิด เช้าวันรุ่งขึ้น แก่นแก้วและเพื่อนๆ ออกเดินทางด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้นและความสุข พวกเขาขึ้นรถทัวร์จากเพชรบูรณ์มุ่งหน้าไปยังอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น จากนั้นต่อรถโดยสารขอนแก่นเลย ซึ่งจะผ่านผานกเขา จุดที่นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่มาลงรถ เพื่อเดินทางต่อไปยังภูกระดึง เมื่อถึงจุดลงทะเบียนที่ภูกระดึง แก่นแก้วรู้สึกตื่นเต้นมาก ดวงตาของเธอเปล่งประกายเหมือนมองเห็นนักท่องเที่ยวคนอื่นๆ ที่กำลังรอลงทะเบียนอยู่ แม้จะไม่หนาแน่นนัก แต่ก็มีคนจากหลากหลายที่มา บรรยากาศเต็มไปด้วยความคึกคัก และการเตรียมตัวสำหรับการเดินป่า เจ้าหน้าที่ที่อุทยานที่จุดลงทะเบียน ได้ให้คำแนะนำอย่างอบอุ่น พวกเขาแจ้งว่านักท่องเที่ยวสามารถจ้างลูกหาบเพื่อช่วยขนสัมภาระได้ ในราคาประมาณ 15-30 บาทต่อกิโลกรัม ขึ้นอยู่กับน้ำหนักของสัมภาระ และระยะทางที่ลูกหาบต้องเดิน การบริการนี้ช่วยลดภาระของนักท่องเที่ยวทำให้สามารถเดินขึ้นเขาได้อย่างสะดวกสบาย ก่อนเริ่มการเดินทาง แก่นแก้วและเพื่อนๆ เตรียมตัวกันอย่างเต็มที่ ที่ตรวจสอบสัมภาระจัดกระเป๋าให้กระชับ และเช็คอุปกรณ์ต่างๆ เช่นน้ำดื่ม อาหารว่าง และรองเท้าสำหรับเดินป่า เส้นทางขึ้นภูกระดึงมีระยะทางประมาณ 5.5 กิโลเมตร ซึ่งประกอบไปด้วยทางเดินที่มีทั้งความลาดชันและจุดพักที่เรียกว่าชำ เช่นชำแหก จุดแรกที่เหนื่อยมากจนต้องพัก ชำบอน ชำกกกอก และชำกกว้า แต่ละจุดมีเอกลักษณ์และวิวทิวทัศน์ที่แตกต่างกัน แม้ทางขึ้นจะท้าทายและใช้พลังมาก แต่แก่นแก้วกลับรู้สึกมีความสุขตลอดทาง เสียงหัวเราะของเพื่อนๆ และความงดงามของธรรมชาติรอบตัวทำให้ความเหนื่อยล้าหายไป เมื่อมองไปยังยอดเขาที่อยู่ไกลลิบ เธอคิดในใจว่า การเดินทางครั้งนี้คุ้มค่าที่สุดแล้ว
ทุกก้าวที่ก้าวไปบนเส้นทางแห่งความท้าทายนี้ ไม่เพียงแต่พาแก่นแก้วและเพื่อนๆ ใกล้ถึงจุดหมาย แต่ยังเติมเต็มหัวใจของพวกเขาด้วยความทรงจำที่ยากจะลืมเลือนเมื่อถึงจุดพักแรมสำหรับค้างคืน บรรยากาศอบอวลไปด้วยความเหนื่อยล้า ผสมกับความตื่นเต้นของการเดินทางที่ผ่านมา เพื่อนๆของแก่นแก้วต่างช่วยกันจัดเตรียมเต็นท์สำหรับพักผ่อน หลายคนเลือกเช่าเต็นท์และนอนเป็นคู่ๆเพื่อความสะดวกและอุ่นใจ แก่นแก้วกลับพบว่าตัวเองต้องนอนคนเดียว เนื่องจากเธอไม่มีคู่ที่จะนอนด้วย เพื่อนสนิทของเธอฟ้า สังเกตเห็นและรีบเอ่ยปากชวนด้วยน้ำเสียงอบอุ่นว่า
มานอนเบียดกับเราก็ได้นะ จะได้อุ่นด้วยนอนกันสามคน มีเรากับเล็กและก็แก่นแก้ว
ข้อเสนอนั้นดูจริงใจและน่าจะทำให้เธอรู้สึกสบายใจขึ้น แต่แก่นแก้วลังเลเล็กน้อย เพราะเธอเกรงใจเล็กซึ่งเธอไม่ค่อยสนิทด้วยนัก แม้จะรู้ว่าฟ้าไม่ได้คิดอะไร แต่เธอก็ยังไม่อยากจะทำให้ใครลำบากใจ แก่นแก้วยิ้มบางๆ และตอบด้วยน้ำเสียงมั่นใจ
ไม่เป็นไรจ้า ฉันนอนคนเดียวได้
คำพูดนั้นเต็มไปด้วยความหนักแน่นที่สะท้อนถึงความกล้าหาญและความเป็นตัวของตัวเอง แม้จะมีเพียงเธอที่ต้องนอนคนเดียวในค่ำคืนนี้ แต่แก่นแก้วกลับมองว่าเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้ใช้เวลาส่วนตัว ใต้ท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว ความเงียบสงบของธรรมชาติรอบตัวทำให้เธอรู้สึกผ่อนคลายและเติมพลังสำหรับการผจญภัยในวันรุ่งขึ้น แม้เพื่อนๆจะยังคงแสดงความห่วงใย แต่แก่นแก้วก็ยังยืนหยัดในสิ่งที่เธอเลือก พร้อมกับรอยยิ้มที่ทำให้ทุกคนรู้ว่าเธอเข้มแข็ง และพร้อมเผชิญกับทุกสถานการณ์ด้วยตัวเอง เต็นท์ของแก่นแก้วถูกจัดไว้ถัดจากกลุ่มเพื่อนๆ อยู่ไกลชายป่าที่ทอดยาวออกไปจนมองไม่เห็นจุดสิ้นสุด ความมืดปกคลุมพื้นที่รอบๆ บริเวณนั้นอย่างหนาแน่น เสียงลมพัดผ่านยอดไม้ สลับกับเสียงนกกลางคืนสร้างบรรยากาศวังเวงชวนให้ขนลุก ช่วงเวลายามเย็น ทุกคนช่วยกันจัดเตรียมตัวสำหรับมื้อค่ำ ฝารับหน้าที่ทำผัดมาม่าใส่ไข่ และย่างลูกชิ้นกลิ่นหอมกรุ่นเหนือเตาถ่านอุ่นๆ เสียงหัวเราะและการพูดคุยกันรอบกองไฟทำให้ค่ำคืนดูมีชีวิตชีวา ในขณะที่เล็กหยิบกีตาร์ขึ้นมาดีดเบาๆ บทเพลงที่เขาร้องเสริมบรรยากาศให้ดูผ่อนคลายยิ่งขึ้น เมื่อเวลาล่วงเข้าสู่เที่ยงคืน เสียงพูดคุยค่อยๆเงียบลง ทุกคนแยกย้ายกันกลับไปพักผ่อน แก่นแก้วเดินถือไฟฉายกลับไปที่เต็นท์ของตัวเอง เสียงลมหนาวพัดกระทบผิว จนเธอรู้สึกเย็นเยือก ขณะที่เธอมองออกไปยังป่าลึก ผ่านแสงไฟที่สาดส่อง เธอสะดุดตากับบางสิ่งใต้ต้นไม้ใหญ่ มีเงาร่างคล้ายผู้ชายยืนอยู่นิ่งสงบ ความเงียบรอบตัวทำให้เธอรู้สึกไม่สบายใจ เธอพยายามเพ่งมองเพื่อดูว่าเป็นใคร แต่ก็ไม่สามารถมองเห็นใบหน้าได้อย่างชัดเจน ใครอยู่ตรงนั้น แก่นแก้วตะโกนถาม แต่ไม่มีเสียงตอบรับ เสียงของเธอก้องสะท้อนไปในความมืด เมื่อเห็นเพื่อนๆในเต็นท์ข้างเคียงเข้านอนกันหมดแล้ว เธอจึงปลอบใจตัวเองว่าอาจเป็นนักท่องเที่ยวที่มาส่องสัตว์ในยามค่ำคืน เธอรีบกลับเข้าเต็นท์และพยายามล้มตัวลงนอน แต่แล้วเสียงหมาหอนดังขึ้นจากที่ไกลๆ เสียงนั้นชวนให้เธอรู้สึกแปลกใจ บนเขาสูงแบบนี้จะมีหมาได้ยังไงเนี่ย เธอพึมพำกับตัวเอง เสียงลมที่พัดแรงขึ้นเรื่อยๆ แทรกผ่านช่องเล็กๆของเต็นท์ เธอรู้สึกถึงความเย็นเยือกที่แผ่ซ่านไปทั่วร่าง แม้จะพยายามหลับตา แต่หัวใจกลับเต้นแรงจนยากจะสงบลง คืนนี้อาจไม่ใช่คืนที่เธอจะนอนหลับได้อย่างสนิทใจ เมื่อเวลาตี 5เสียงเรียกของฟ้าและเล็กปลุกแก่นแก้วจากความง่วง แก่นแก้วตื่นเร็วไปดูพระอาทิตย์กันเถอะ ฟ้าเรียกพร้อมกับเขย่าแขนเบาๆ แก่นแก้วรีบลุกขึ้น สลัดความง่วง และเตรียมตัวออกเดินทางพร้อมกับกลุ่มเพื่อนที่หน้าจุดรวมพล มีนักท่องเที่ยวหลายคนรวมตัวกัน ทุกคนดูตื่นเต้นที่จะได้สัมผัสกับความงดงามของธรรมชาติ เจ้าหน้าที่อุทยานอธิบายว่า การเดินทางไปยังผานกแอ่นต้องมีเจ้าหน้าที่นำทาง เนื่องจากเส้นทางนี้เป็นทางเดียวกับที่สัตว์ป่าเดินทาง เช่นช้างป่าใช้สัญจร การเดินทางลำพังอาจเกิดอันตรายได้ กลุ่มของแก่นแก้วออกเดินทางท่ามกลางความมืดที่ยังหลงเหลืออยู่ บรรยากาศเย็นสบาย เสียงรองเท้ากระทบพื้นดิน แทรกกับเสียงนกร้องในยามเช้า เมื่อเดินไปเรื่อยๆ แสงสีของดวงอาทิตย์เริ่มแตะแนวขอบฟ้า ความตื่นเต้นเพิ่มขึ้นทุกก้าวที่เข้าใกล้จุดหมาย เมื่อถึงผานกแอ่น ทุกคนต่างหามุมที่ดีที่สุดเพื่อชมความงดงามเหนือตรงหน้า แสงอาทิตย์สีส้มแดงค่อยๆสาดส่อง ขึ้นจากเส้นขอบฟ้า ท่ามกลางทิวเขาที่เรียบเรียงอยู่ไกลสุดลูกหูลูกตา เสียงลมพัดผ่านเบาๆ เติมเต็มความรู้สึกสดชื่นและปลอดโปร่ง บางคนโชคดีได้เห็นทะเลหมอก สีขาวนวลที่ลอยตัวปกคลุมผืนป่า เหมือนพรมหนานุ่ม ทัศนียภาพที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าทำให้ทุกคนต้องหยิบกล้องหรือโทรศัพท์มือถือ ขึ้นมาบันทึกภาพความทรงจำนี้ไว้แก้วยืนมองพระอาทิตย์ขึ้นที่ค่อยๆลอยขึ้นจากขอบฟ้า
แก่น
เธอสูดลมหายใจลึกๆ รู้สึกได้ถึงพลังชีวิต ที่ธรรมชาติมอบให้ นี่สินะ ความงดงามของการตื่นเช้า เธอคิดในใจ พร้อมกับยิ้มให้กับความประทับใจที่ไม่อาจลืมเลือนหลังจากเพลิดเพลินกับวิวสวยๆ ทุกคนต่างพูดคุยและถ่ายภาพร่วมกัน ก่อนจะเดินกลับไปยังจุดพัก พร้อมกับความสุขและความทรงจำที่เต็มเปี่ยมในเช้านี้ เมื่อถึงวันสุดท้ายของการเดินทาง แก่นแก้วและเพื่อนๆ เริ่มต้นเช้าวันใหม่ ด้วยการจัดเก็บข้าวของเพื่อเตรียมตัวเดินลงจากภูกระดึง เจ้าหน้าที่ได้แนะนำให้ทุกคนเริ่มลงจากเขาแต่เช้า และควรถึงจุดลงทะเบียนก่อน 5 โมงเย็น เพื่อความปลอดภัย เนื่องจากเส้นทางลงเขามีระยะทางยาวและต้องใช้เวลานานเดินหลายชั่วโมง ผาเหยียบเมฆ ผาแห่งนี้เป็นจุดแรกที่แก่นแก้วและเพื่อนๆ แวะพักชมวิว ทัศนียภาพกว้างไกลของท้องฟ้าและเมฆที่ลอยต่ำ ให้ความรู้สึกเหมือนกำลังเดินอยู่บนสวรรค์ เสียงลมพัดผ่านแผ่วเบา ช่วยเติมพลังให้กับนักท่องเที่ยวก่อนเริ่มเดินทางต่อ
ผานาน้อย
อีกหนึ่งจุดชมวิวที่มีเสน่ห์ในความสงบเงียบและธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ ผานาน้อย มอบภาพวิวที่สวยงามของผืนป่า และภูเขาสลับซับซ้อน นักท่องเที่ยวสามารถหยุดพัก ดื่มน้ำหรือถ่ายภาพเป็นที่ระลึกได้ ผาหมากดูก ระหว่างการเดินทางผาหมากดูกเป็นจุดที่ทุกคนหยุดชมวิวอีกครั้ง ที่นี่มีความโดดเด่นด้วยความเรียบง่าย และบรรยากาศที่สงบ ทัศนียภาพที่เปิดกว้างทำให้เห็นภูเขาและท้องฟ้าได้อย่างเต็มตา